เอาอยู่นี่
อยู่นี่
ยุ่ม
ยุ่มหนึ่งจ้ะ
ยุ่มหนึ่งพี่น้องไม่ได้จุ่มงามๆ ก็สิเป็นสัญญาณอยู่ดอกพี่น้องนี่
สัญญาณ
สัญญาณไปเรื่อย
สัญญาณไป
เดาหยากยังว่าเฮ็ดปีนี้
ถ้าว่าก็บ่มีดอกบานนี่แหละเนาะ
มีแต่จุ่ม เห็นบานดอกเดียว
แม่
อ่ะสวัสดียามเช้าๆครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและ เอฟ ซี พี่น้องชาวไทยในต่างแดน
นี่ก็มาพอคนส่องป่ากับยายเก๋ในเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้า
อ่ะมื้อนี้พาพี่พาน้องเปลี่ยนหมายเด้อพี่น้องมื้อนี้พากันเลาะตามป่ายางนาเนาะ
แม่นจ้า
เลาะตามลำห้วยตามเมืองเห็ดปวกพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี่เห็นเห็ดปวกยอมหนึ่ง ขาดว่าแถวป่ายางนาเพิ่นสิเกิดพี่น้องสิเกิดหรือบ่เกิดตัวนี้ก็บ่ฮู้ล่ะพี่น้อง คือเป็นการมาสาวมาหาเบิ่งเนาะ
ค่ะมาอัปเดตเบิ่งน้ำจ้ะ
มาอัปเดตเบิ่งป่ายางนานํพี่น้องว่าสิมีเห็ดหยังแหน่ อะรวมเดินทางเลาะตามลำห้วยน้ำกันพี่น้องรุ่นว่าสิได้สิมานเห็ดหยัง
ไปจ้า
รวมเดินทางน้ำกันพี่น้องเอาพอแล้วพี่น้องช็อตแรกแหกมัน ลงตามป่ายางนาบ่ผิดหวังตัวละพี่น้องนั่น
นี่ล่ะแนวตามหาเอ้าขาเพิ่นคือบ่อนี้เนาะ
เมื่อวานนี่เจอยอมหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
ก็เลยพากันตัดสินใจลงตามป่าย่างนาพี่น้องเสานี่
ที่บ่เอาเบิดเดอร์ตัวนั่นเพิ่น
เอาซ้ำเอาได้ละ
เอาไปกับขูดถิ่มเนาะ
เอาไปกับขูดถิ่มตัดถิ่มซื่อ
ๆพี่จ้ะเอาพี่ก่อน
เอาเลย
หมาน
เมื่อวานเมื่อวานเพิ่นสิจูมได้นี่
อ๋อ หมานแล้วจ้าหมานแล้ว
หลุนน้ำกันเรื่อยๆแล้วพี่น้องมื้อนี้ เลาะตามไม้ป่าย่างนาหลุนว่าสิได้สิหมานซ้ำใดพี่น้อง อีกสองบานจูมเพิ่นอยู่ไสเนาะบาน
นี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำหา พอมองเคยเก็บอยู่นะ
อืม ตัวนี้เป็นปวกแม่หางแม่หมายแม่นบ่ยายเก
แม่นจะปวกดอกเดียวตัวนี้
อืม อีกยอมนึงพี่น้อง
โอ้ยปวกออกเป็นยอม
ออกเป็นยอม บานสำนา
ยอมจูมบ่ว่าดอกเนาะ
ตามฟังลำหวยมีหอดขาลายเลือดพี่น้อง อืมเห็นแต่ไปตองเนิ่นๆก็เลยเคลียร์เบิ่งเพิ่นเลยหล่ม เอาเห็ดบดขอนก็เกิดพี่น้อง
ที่น้ำเห็ดหยังบัดนี้นะ
แม่พอดีสูบ
โอ้ยสูบเพชรสูบโอ้ยได้สูบหนึ่งพญายเลียไหมมื้อแรกก็สิสูบให้กิน
อยู่พี่น้อง
มื้อแรกสิสูบให้กินจ้า มา
เป็นปลายขาวเนาะ
จ้านั่น แกงใดเด้นี่
แกงใดสูบใด อากาศปีนี้ต่างยังวะ
แม่น
เพิ่นกลับไปกลับมาเฮ็ดบดคอนก็ยังเกิดพี่น้องเอ้ยนะ
มานํเห็ดปวกได้เห็ดบดขอน
ฮะ พอเฮ็ดมันปูใหญ่พี่น้องมันพี่เป็นเรื่องๆมาพี่ ฮะบ่พอเฮ็ดปัวกับพอเฮ็ดมันปูก็เอาพี่น้อง มันปูใหญ่
อุ้ยเนาะ
พี่
ปาดเป็นไง เนาะ
เกิดเป็นกอเลย
เบิ่งไหนเบิ่งไหน อุ้ยก็อยากไปออกทั้งพวกคือปีกายเบิ่งไหนเนาะ
อืม
พี่
ก็สิเป็นมันปูใหญ่พี่น้องตัวนี้
แกงแสบเด้นี่
อืม พัด
ผัดน้ำมันหอย
แบบเกิดทั้งหลังเขาเพิ่นสิเป็นเป็นมันปูอีกแบบหนึ่ง
นี่นี่อีกไปนะโอ้พี่
อืม
มันสอดลูก
โอ้แมนเบิดตัวนี้
แม่
นี่พี่น้องนี่
นี่จ้า
อีกดอกนึง อีกดอกนึง เป็นสายไปผุนเนอกบ้านนี้
เป็นสายมาเลยจ้า
ผุนพี่น้องเป็นสายไปเลยผุนเอ้ยตาสอนแห่งดอกนี่ มึงแน่ผุน
อุ้ยได้ได้จากตาพัดกินแซ่บ
อืม เพิ่นก็สิเกิดแต่หมองเพิ่นเคยเกิดเด้อพี่น้อง
แม่น อีกจ้ะ เรานี่ก็
รอลุ้นมันปูหลังเขาตัวนั้นถ้าเพิ่นเกิดได้หาบ
อุ้ย หาบิลีตัวนั้น
อืมเอาลุย ความใดความมันแต่ละเมินลุ้นน้ำกันเรื่อยๆแล้วพี่น้อง
อุ้ย ขานี่แม่ <laughs> อัวแพงจ้ะ
ขาหัวแม่งเนาะ พี่มาพี่อีกพี่
เอา โอ้เพิ่นสอนเนาะ
อืม ถ้าเพิ่นใหญ่เบิดบ่หน่อยเด้นี่
มันแล้ว เพิ่นใหญ่เพิ่นสิดอกงามดอกอวบเด้
อืม
โอ้โอ้โอ้พี่น้อง
อืม จุ่มจีเป็นเหงาเลยพี่น้องคน
โอ้ย พ่อเอาคนเด้อพ่อใครได้มาพี่ ตัวนี้ยังแทะขาเพิ่น
ฮะรอลุ้นไปเรื่อยๆพี่น้อง
เพื่อไปตำให้ปวกเนาะ
อืม สีนี่เนาะ
<laughs> สีงาม
เหลืองงามแห้งอีกดอกนึง อ้าวเบิ่งเนี่ยพี่น้องเพิ่นเกิดแนวใดแล้วเนี่ย
อืม ดูนำจนเมื่อย
น้ำจนเมื่อย เพิ่นลักเกิดจนสิโรยบ่สิละโรยแล้วก็มีนี่
น้อยเลยก็มี
อืม
เป็นเสือ พี่ ตัวนั้นบ่แมนพี่
ตัวนี้บ่แมนผุนตัวนั้นจังแมน
ได้อยู่จัน โอ้ยนอนจะกระเกิดตอนใด
อืมเพิ่นเกิดบ่ทันจริงจังหรอกพี่น้อง
แม่น
ถ้าเพิ่นเกิดจริงจังนี่โอ้ย
หมู่เดียวพ่อ
หมู่เดียวเป็นตาพุ่น ตามที่เคยส่องคนส่องป่าเคยนำเสนอล่ะพี่น้องเก็บไปก่อน ซ้ำหอนหนาหนาว หนาหนาวก็ได้เก็บหลายดอก นาพายุพี่น้องเพอดีเกิดหลาย
เขาดอ
เออ
ตัวนี้ อีหยังบุญ
ปวกน้ำปวกกระดอปวกน้ำแกงปวกจิก
ตัวนี้ปวกขี้
ตัวนี้เพิงแดงปลาย่าง จากเพิ่นเกิดจังไรเนาะ
โมโห
อืม
นี่จ้ะ
ถ้าเมื่อวานสีงามอยู่พี่น้อง
เมื่อวานสีจูมเนาะ
อืมสีจูม
พี่อีกสองดอก
นี่
อืม
อ๋อจูมก็มีตัวละ
จูมก็มีจ้า นี่จูมนึง โอ้ยบ่ได้
เพิ่นโรยเร็วเนาะ
แมน
คือว่าเพิ่นสิจูมเมื่อวาน
พี่จ้ะ พี่ แยงได้อยู่ พี่อีก อุ้ยเนาะ
โอ้เพิ่นเกิดยายไปทั่วเนาะโหด
เกิดใจ
เหลือแต่ขานั่น
โอ้ยเกิดหลายยุ่งเลยแต่ขา
อืมเกิดหลายอยู่ ถ้ามาเมื่อวานเมื่อก่อนพี่น้องพอดีเปลี่ยนไม้ขึ้นมาป่าบนก็ยังมาพอเฮ็ดปวกบานอีกอยู่
โอ้ย
ดอกหนึ่งพี่น้อง
แม่หางแม่หมาโป
โอ้ยขาเพิ่น
้ยขา
เฮ็ดปวกแม่หมายเนาะ
แม่นจ้ะ
รอลุ้นน้ำกัน ป่าบนพี่น้องบัดนี้ลงไปป่าย่างหน้ากับบ่คือปานใดเพราะว่าเพิ่นเริ่มโรยแล้วเฮ็ดปวก เกิดเพิ่นก็เกิดบ่เต็มทีเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่งน้ำอ้อยพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้เฮ็ดร่วมหยาดบ่นี่
รวมยา แกงกินที่หยาดมาเบิดเด้อ
อืม เฮ็ดร่วมหยาดพี่น้อง
พี่ว่าพี่เด้อ
เฮ็ด
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยบ่ ดอกงามตัวละเนาะ
ไปบอกเดินทางไปหาน้ำเฮ็ดปวก
อืมตามเฮ็ดปวกเสียเวลาบ่ตามกะค่าใจพี่น้อง
ข้าใจกันนะ
อีกดอกหนึ่งเพิงม่อง
เผืองน้ำอ้อย
เพิงม่องหรือว่าเพิงน้ำอ้อยละพี่น้อง ยังเพิงดำเนาะ
เผืองดำจ้า
ดอกเปลือเลยพี่น้อง แกงไหนอยู่ ใครกลัวรอปลาย่างหน้าอยู่คือ
ใช่อยู่
เพิ่นลอยเต็มเลยพี่
ดีผลเป็นเสือ
บ่มีไผเห็นเพิ่น ยังเห็ดกอเนาะ
เฮ็ดพอดอกหนึ่งจ้า
จูจีเพิ่น เป็นเห็ดพ่อฝ่ายเพิ่น
แก่เลยคือ
แก่แล้วบ่
แก่แล้วจ้ะ
โอ้แก่แล้ว
นะ ตั้งกินอะไรอยู่น้ำพันดำแห้งเนาะ
อืม
วันนี้มันน่าคือพอพอ
เฮ็ดหยังหงกเนาะบัดนี้
ละโงกจ้า
เอา มันบ่ได้เฮ็ดเอาได้มื้อนี้ เอาไปย่างไฟตำป่น
เอาไปย่าง
อืม
ไปแกงน้ำไตเฮ็ดปวกก็ได้
อืม
ไข่อยู่เพิ่นยังมีจูมไปอยู่
ยังเหลือจุ่มหนึ่งอยู่เนาะ
เหลือจูมหนึ่งอยู่จ้ะ
ทำบ่เสียเส้นตำเฮ็ดปวกกะสิมันคือเก่าอยู่ดอกพี่น้อง นั่นขึ้นมาพี่พออีกสองจุ่มจุ่มหนึ่งกับไข่หนึ่งเนาะ
นั่น แม่นจ้า
ส่วนป่ายางนาบ่มีหยังเลยเด้อพี่น้อง
เอาพี่น้องไปอยากลงก็ลงเด้อบ่หามดอก
<laughs> บ่มีหยังเลย เห็ดปวกเพิ่นก็เริ่มโรยแล้วถ้าเพิ่นบ่เกิดใหม่ปวกแม่ไม้อีกแล้ว
โอ้ยเนาะ เปิดทีละสิบดอกให้แน่
อ่ะตัวนี้ก็หน้าแห้งเด้อพี่น้อง
ยังเครื่องหนึ่ง
เอาลงมามาเห็ดตับเต่ากำลังพอดอกหนึงพี่น้อง
ลืมมีด
เอาเริ่มเม็ดบาดนี้
<laughs> มีดอยู่รถ
เอาลกเอาเลยค่อยไปตัดเอาตับเต่าอีกสองดอก เขาไม้ได้กับบ่ปันได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ดู
มันเป็นช่วงเฮ็ดบ่หลายละโซนนี่ หาโซนเมื่อวานไปก็สิพอได้เล่มอยู่ดอกพี่น้อง
พอได้อยู่จ้า
นะอันยังแถเพิ่นเอาแกงได้อยู่
ฝนก็สิมาพอฝนเด้อ
อืมเพิ่นเกิดบ่หลายก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องดอกนึงพี่น้อง จูมงามอยู่เพียงแต่เพิ่นเกิดบ่หลายเนาะ
เกิดบ่หลายแมนจ้ะ
อ่ะอีกจูมนึง มันสิมีช่วงเพิ่นเกิดหลายช่วงเพิ่นเกิดบ่หลายเพิ่นก็สิมีป้าปลายจักดอก
ดอกหนึ่งจ้ะ
อีกดอกนึงพี่น้องป้าดดอกไหม
ขาแม่
อืม โอ้ฝนก็ย่อยพอฝนเด้อพี่น้องบาดนี้ นี่ล่ะฝนรอบนี่ล่ะเพิ่นสิเกิดใหม่เฮ็ดจูมนึงคึกมึกอยู่บาดนี้ โอ้จูมเพิ่นพี่จูมนึง
ดีจ้า โอ้ออกบ่หลายไปไหนเนาะหวดนี่
อืม อ้าวฝนก็ลงเม็ดพอฝนพี่น้องบาดนี้
ข้างหลังมีอีก โอ้งามตลอดพ่อใหญ่
อืม อีกดอกนึง
ข้างหลังก็มีเดี๋ยวเด้อนี่ดอกน้อยนึงจ้ะนี่นี่นี่ นี่เห็นบ่
อืม อ๋อลงเม็ดแล้วฝนก็ได้อีกสองดอก สวยๆอยู่ตัวละ
สวยอยู่จ้ะ
อืม อุณหภูมิใดเป็นเกิดร้ายได้แถวนี้อ่า
อืม
ขอเลยอยู่เอาเที่ยวเนี่ยขอภาพเนี่ย
อืม อืม เออผ่านไปซาฝนเลย
เปลี่ยนลายไม้แล้วให้มันเนี่ยท้อน
มันกับมันเด้อ
<laughs> มันกับมันได้เมื่อยแล้ว ใส่ค้อนแมนเนี่ยนี่
แมนผีทางผีกับแมน
นาน ดอกยางงามพี่น้องจูมงามแห้งตุปุอยู่
นี่จ้ะ นี่ก็เริ่ม
นี่ลืมไว้รถพี่น้องจอดรถแล้วมาเลย
เริ่มไม่ลง <laughs> จะลงรถใดแล้วไปกับตาแลนเลย น้อยแต่มันคอย
บวกดอกเดียว
น้ำมันยากเด้อนี่
อีกจุ่มนึง
พี่พ่อใหญ่
โอ้มันเป็นจุ่มหน่อยขึ้นมาเนาะ
แมนจ้ะพี่อีก
นี่ละอุณหภูมิฝนมานี่ละเพิ่นสิเริ่มไหม้พี่น้องนะ
ตัวผุนงามอยู่จ้ะ
อืมตัวนี้ดอกใหญ่เติบอยู่นี่
โอ้ทางผุนก็มีอีกโอ้เอาทาอยู่พี่ทางขอนทางพี่
ไหนล่ะ
พี่
โอ้ปวดอีกจุ่มนึง
อ๋อ พอเรื่อยอยู่จ้ะ
ไหนปะ
โอ้ได้อยู่จ้ะ
แกงได้อยู่
โอ้
เพิ่นเกิดไปเรื่อยๆเนาะเกิดบ่หลายแต่ว่าเกิดไปเรื่อยๆเพิ่นจึงมีดอก
เกิดเรื่อยจ้ะ
บานเต็มทีก็มีสองจีพี่น้อง
อืมสองกีบจ้ะ ก็ออกไปเรื่อยเนาะ
อืม อีกบ่โดนได้เพิ่นสิเกิดหลายนี่เอาอยู่นี่
แมน อยู่นี่
ยุ่ม
ยุ่มหนึ่งจ้ะ
อืมยุ่มหนึ่งพี่น้องมีแต่จุ่มงามๆ
นี่ นี่
นี่ก็สิเป็นสัญญาณอยู่ดอกพี่น้องนี่
สัญญาณ
สัญญาณไปเรื่อย
สัญญาณไป
<laughs> เดายากยังว่าเฮ็ดปีนี้
นี่ ถ้าว่าก็บ่มีดอกบานนี่แหละเนาะ
อืมมีแต่จูม
นี่
เห็นบานดอกเดียว
แมน นั่นสิเต็มตาแล้ว
น่านหมานเติบอยู่เด้อพี่น้องเพิ่นเป็นเฮ็ดอำพรางพอเฮาย่างผ่านไปบางหันบ่เห็น
แมน
อืม
พี่อีกจ้ะ
เพิ่นซ่อนโตอยู่ใต้ใบตองใบไม้พี่น้องนั่น
นี่ นี่
อืม
โอ้ยพี่อีกจ้ะจูมเพิ่น
จุมจีเพิ่นขึ้นใหม่ ฮะรุ่นพี่น้อง
หล่นอีกมือสองมือ
อืม อุณหภูมิฝนสิมาเพิ่นก็เกิดใหม่ดอกพี่น้องทุกเฮ็ดเพิ่นเกิดซ้ำนี่ถ้าสิตัดสินใจไปไม้ที่เพิ่นเคยเกิดหลายกะยัน
ย่านฟ้า
ยันบ่เกิดยันฟ้าวพี่น้องอืมอีกจูมหนึ่ง
อืม
เพิ่นกำลังเริ่ม
มันกำลังเกิดได้พ่อใหญ่
อืมเพิ่นกำลังเริ่มพี่น้อง
เล่นไม่หันอีก
พออีกบ่
พ่ออีกจ้ะ
เอาข้างทางเลยเนาะ พี่อยู่พี่สองดอกเยเกต
โอ้ย งามคน
เดี๋ยวคอยไปเอาตัวนั้น
งามอยู่งามอยู่จ้า
อยู่หันจักดอก
ดอกหนึ่งจ้ะ
ดอกหนึ่งบ่เอาขอภาพหน่อยเด้อไข่ตัวละตามเห็ดปวกประมาณเปลี่ยนแผนมาตามเห็ดตับเต่ากันยังหมานอยู่พี่น้อง
แมน อืม ยังพอได้แกงอยู่เนาะ
เออพอได้แกงอยู่
คันน้ำเฮ็ดบัวอยู่บ่ได้แท้
เพิ่นก็เกิดอยู่เด้อพี่น้องเพียงแต่ว่าเพิ่นโรยเบิด เพิ่นเกิดหลายมื้อแล้วเนาะ
แมนจ้า
ดอกหนึงเนาะทั้งนั้น
จ้า
อ้าวไข่อยู่พี่น้องยังมีพอได้เล่มอยู่
นั่น
เล่มไปเล่มมาก็สิเต็มกระตาแล้วล่ะ เป็นยังไงไม้เผิงดำพออยู่บ่
โอ้ยมาเบิ่งเนี่ยพี่พี่จ้า
หลายดอกบ่ยายเกต
หลายดอกจ้า
เอ้าไข่อยู่ตัวละพี่น้องลงมาก็พออยู่
นั่น
เกิดเป็นกอเลยพี่น้อง
โอ้ย
พูนจูมเพิ่น
เสียอย่างเดียว
จูมหน่อยฟอไปก็มีเนาะ
นี่นี่เอาเลยเนาะมันสิฟอเนาะ
อืม มันสิฟอ
นี่
อืม
นี่จ้ะ เอ๊
นี่ล่ะพี่น้อง
ลงหดเมียน
ถ้าบ่ผู้ว่าชำนาญไม้สิเอาแกงกระเทิงยากเด้อพี่น้องบางเทื่อ
แมนจ้ะ อันนี้ก็ตัดใส่ตะหมเจ้าของเคยเก็บเนาะ
อืมตัดตามหมตามไม้
มึงเนี้ย อันตัดอยู่พี่น้องเอ้ย
นั่น ใครอยู่เขาไม้ได้ก็พอได้อยู่นั่นเด้จุ่มหนึ่ง
แต่
แซ่กล่อง
โอ้
แซ่กล่องอยู่เห็นเฮ็ดได้เดี๋ยวนี้
ข่อยบ่เห็นนะพ่อใหญ่
ว่าซ้ำพ่อแม่นเพิ่นบ่เก็บจักเทื่อสำหรับเช้านี้ก็อาจสิบ่อลังการละบ่หมานหลายปานใดพี่น้อง เพราะว่าเดินทางผิดหมายมื้อเช้านี่
เพิ่นอ้างที่สาย
อืม พากันตามเฮ็ดปวก
โอ้ยว่าเพิ่นนั่นโรยถิ่ม
โรยบ่
แม่นจ้ะ
ทีล่ะถ้าบ่เดินทางผิดหมายบ่เสียเวลาตามเฮ็ดปวกตามเฮ็ดปวกนี่มันพอได้พอหมานอยู่ได้
พอได้อยู่ได้
อืม
แต่ว่า
ดอกนึง
นี่ แกงได้อยู่
ได้บ่แกงได้เนาะ
จ้า
เป็นผึ่งดำแล้วพี่น้อง ฮะรูปแบบวิธีหาอยู่หากินกันจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
คันเดินทางพิสายโอกาสอยู่ได้พ่อใหญ่
อืม การส่งสอบตัดสินใจเดินทาง ถือไม้นั่นก็ใครแน่เนาะ
จ้า
ถ้าช่วงเช้าเดินทางผิดสายแล้วก็การสิเอาให้ได้ให้หมานนี่ก็หมานอยู่พี่น้องแต่ว่าต้องใส่เวลาแน่ ย่างแน่เนาะยายเกด
โอ้ยบ่แน่แล้วพี่น้อง
แดงย่าง
อย่ามาสัญญาณอีกเด้
<laughs>
ขายาวแฮะ
จักดอก
เห็นอยู่นี่หนึ่งอยู่พุ่นสองเป็นสามจ้ะ
เอาผู้ยายเกดฝนสิมา
อุ้ยพวกเนี้ย ขาเพิ่น
เป็นตัวเอตัวแอลเลยเนาะ
<laughs> แม่นจ้ะ
จุ่มบ่
จุ่มจ้ะ
จุ่มหนึ่ง
จุ่มพูนอยู่ข้างกระตาเพิ่นอีกจ้ะ
อีกดอกหนึ่ง
ตัวนี้สีเหลืองเนาะ
อืม อ่ะบ่โดนดอกพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็เกิดหลาย ช่วงใดอุณหภูมิมีร่องมรสุมผ่านพี่น้องเพิ่นสิเกิดดีเฮ็ด พออีกว่าทั้งนั้น
นี่จ้ะ
โดนแตะเนาะ
นนแทะตะแกรงได้อยู่จ้ะ
อืมก็ไข่อยู่ตัวละเนาะ
นี่จ้ะ
ตามเห็ดตับเต่านี่ เห็นห่างๆก็พอเรื่อยอยู่พี่น้องจุ่มยางสวยอยู่
ปุ้ยบนขาพี่เอกจ้ะ
อ่ะบ่พันวากันเด้อพี่น้องมื้อนี้ลงมีด
ลงเม็ดอยู่นะลง
ถอดเอาอย่างเดียว
เอาจูมันตัวเราไปใหญ่นี่
อืม ถอดเอาค่อยไปตัดเอาได้บ่ดอกนี่
เมื่อไรที่ขยายพันธุ์จ้ะ
เอา
พี่เอก
หุ่นดอกหนึ่ง ขยี้ขยี้วาน
ว่าอันเดียวเพิ่นก็ไหลลงมาเอง
อืม วานขยายสปอร์เพิ่น เออ เพราะว่าธรรมศาสตร์เฮ็ดนี่เพิ่นสิบ่ฮู้จักไปเองดอกพี่น้องเพิ่นอาศัยน้ำสาล่างเพิ่นไป พออีกบ่
ก็อีกจ้ะ
จุ่มอย่างงาม
อยู่นี่เพิ่นสิขาเงาวเด้
อืม
นี่ห่มนี่ขาเงาว
เป็นน้ำหมองเนาะ
มือ แมนจ้ะ
เฮ็ดตับเต่านี่ก็เป็นน้ำไม้คือกันพี่น้องบางไม้ขาเพิ่นสิติดดินอยู่แต่ว่าดอกใหญ่ พออีกบ่
อืมก็อีกจ้ะ นี่
โอ้เอา
แกงได้อยู่
ได้บ่
ได้จ้ะ
เอา เอาใครอยู่ยายเกตตาดีเห็นอีกแล้วจูมบ่
จุ่มจ้ะเห็นบ่
จูมอย่างงาม
หมองเคยเก็บก็เลยเล่งใส่
อืม ปกติถ้าช่วงเพิ่นเกิดจริงๆเพิ่นสิหลายได้แถวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
นี่เพิ่นเป็นเกิดซ้ำเหือพี่น้องจักจูม
จุ่มหนึ่งจ้ะ
เอาเอาไปเอามากับมันจนได้พี่น้อง
มา มันจะเต็มตาคือเก่า
อืมเต็มตาคือเก่า พูน หล่นตาพูนพี่น้องเอาอีกดอกนึง
โอ้ตัวนี้ขยายเสือซะเนาะ
อืม
นั่นยังแค่เพิ่น เอาเอาขึ้นโน่นพี่เด้อจ้ะพี่น้อง
จักดอกก็ยายเกดเห็นทั้งนั้น
นี่มีสองจ้ะ
ใส่ดอกหนึ่ง
นี่แล้วก็นี่
โอ้ โอ้ พี่เด้ดอกหนึ่ง
ใส่
นี่นี่เงาใหม่นี่
โอ้
ผมลงนานดอกยางงามนี่ล่ะ
<laughs>
เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นทักมาเพิ่นว่าอยากมา จังว่าผมบ่ให้มาบ่แม่นหยังพี่น้องถ้าบ่ชำนาญพื้นที่นี่ บ่ได้เด้อพี่น้อง
ไม่ได้
คนส่องป่าอาศัยว่าหูแรงหูไม้เนาะ
แม่นจ้ะ
เฮาตามเฮ็ดหนึ่งบ่มานก็ตามเฮ็ดหนึ่งก็ได้เรื่อยพี่น้องเป็น เอฟ ซี ทางเงินทางไกลมากอะ
โอ้ทางแกงเอาหยากด้วยจ้ะ
อืมที่เอาแกงก็ทั้งยากพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ชำนาญพื้นที่
คุณ น่ะนั่นมา
อืม ถ้าคนชำนาญพื้นที่ก็บ่ได้ไม้หนึ่งก็เปลี่ยนไม้หนึ่งล่ะพี่น้องผลดอกหนึ่ง
พูนจูมหนึ่ง
เอาไป
ไปเลยบ่
ไปเลย
บูเลย
หมดเลยกล่อง จักดอก
โอ้ยดอกนี้ยังแค่เพิ่นมันของ
อืมแกงได้อยู่
แกงไหนอยู่จ้ะ
ผึ่งดำจุ่มหนึง
มองได้เคยเก็บนี่แล้วมันในกี่เพิ่นนี่ สองสามมือมาเพิ่งไหม
จำหมองใดเด้อพี่น้องนี่เพิ่นสิเกิดตามโฮมเก่าเพิ่นนี่ล่ะเนาะ
แม่นจ้า
เฮ็ดปวกหยังยายเกด
เฮ็ดปวกไม่ห่างไม่ใหม่เฮ็ดปวกไม่ยาก็ลูกไผ่
ปวกไม่หมายเนาะ ตอนนี้ผึ่งขมิ้น
พอตรงมือว่าสิเมื่อแล้ว
นี่ใบตองเนิ่นๆยายเกดเบิ่งเบิ่งแม่นอีหลีตัวละ
โอ้ย
ผึ่งขมิ้น
พึ่งขมิ้นจ้า
ฮะพอละพี่น้อง เอาจนได้จนหมานเนาะ กว่าสิหมานกะคักเติบเด้อพี่น้องมื้อนี้
เอาจนเสียงบ่มี
<laughs> การเดินทางมื้อเช้านี่พากันตามเห็ดปวกพี่น้อง เพิ่นก็มีอยู่พี่น้องเห็ดปวกเพียงแต่ว่าเพิ่นโรยแหละเนาะ
เพิ่นโลยเพิ่นโลยไปแล้วจ้า
ก็บ่หน่อยเพิ่นโรยพี่น้อง เพิ่นเกิดหลายมื้อแล้ว พากันไปตามสาโพดพี่น้องเพราะว่าก็สิตามสาบ่มันหยังดอกพี่น้องอยู่เทิงป่าบนนี่ก็พอได้เก็บอยู่พวกเห็ดผึ่งเนาะ
แม่จ้า
ก็เลยตามแต่เห็ดผึ่งเห็ดละโงก มื้อนี้ก็พากันตัดสินใจไปตามเบิ่งเห็ดปวกพี่น้องปรากฏว่าฟ้าว ใครอยู่พี่น้องเปลี่ยนหมายที่นี่เปลี่ยนแผนตามเห็ดตับเต่าเห็ดผึ่งทั่วไป เอาไปมากะได้กะมานอยู่พี่น้อง เต็มกระตาเป็นทีเรียบร้อยเนาะ
จ้า
ส่วนมากก็สิเป็นแต่ดอกจุ่มๆเด้อพี่น้องนี่ เป็นเห็ดตับเต่า
มื้อนี้ได้ ได้ตออดแอะเลยจ้า
อืมดอกบานส่วนมากยายเกดกะสิ
เป็นเสื้อจ้า
หวาน หวานขยายสปอร์ขยายพันธุ์เพิ่น ดอกบานสิบ่ค่อยได้เอาพี่น้องพากันขยายพันธุ์ทุกมื้อนี่เพื่อให้เพิ่นมีสปอร์ได้เกิดต่อไป เอาหลังจากนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ละพี่น้อง ยอดได้ยอดมันก็ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องพ่อได้แกงอยู่ เต็มไปกระตาหนึ่งอยู่ หลักๆเลยก็เป็นเห็ดตับเต่าเนาะ
จ้า
ตับเต่าแล้วก็ผึ่งดำละพี่น้อง อ่ะ หลังจากนี้ก็สิลาพี่ลาน้องกลับบ้านละพี่น้องชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นนำกันอีกมื้ออื่นพี่น้อง ถ้าเดินบ่ผิดไม้กับสิมันอีกอยู่ดอกคือมื้ออื่นก็ได้เนาะ
หมอเขาบ่ผิดไม้มืออื่นก็อยู่ป่าบน
อ่ะพี่น้องสำหรับเช้านี้ไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องคอยลุ้นนำกันมื้ออื่น ในรูปแบบวิถีหาอยู่หากินหาเก็บเห็ดหาเข้าป่านี่ล่ะพี่น้อง ก็คอยลุ้นนำกันว่าสิมันเฮ็ดหยังเนาะ
จ้า
ถ้าบ่ตามเห็ดปวกก็สิบ่ฟ้าวดอกคือพี่น้องมื้อ มื้อนี้ตามเห็ดปวก อยากเก็บแม่งเห็ดปวกเห็นเขาเจ้าเก็บเนาะ
แม่นอยู่จ้า
เขาเจ้าก็ได้บ่หลายดอกพี่น้องแต่ว่าเห็นเขาเจ้าเก็บไปมันดอกงามก็เลยเฮ็ดให้ใจเฮือนหัดแน่
เฮ็ดให้มันแน่
อืมเฮ็ดให้มัน พัดตับพากันไปตามเบิงผัดเพิ่นผัดโรยแล้วเนาะ
จ้าเพิ่นก็ออกหลายอยู่พี่น้องแต่เพิ่นก็โรยไปแล้วจ้า
อืมเพิ่นโรยแบบว่าสภาพอากาศพี่น้องเพิ่นเปลี่ยนเห็ดปวกเพิ่นก็โรยเร็ว
เพิ่นเปลี่ยน
ก็ใครอยู่พี่น้องเปลี่ยนไม้มาตามเห็ดตับเต่ากับบ่ผิดหวัง ถึงเพิ่นสิเกิดบ่หลายกับพ่อพ่อเลื่อยมาเลื่อยอยู่เนาะ
จ้าพ่อได้เก็บอยู่จ้า
อืมพอได้เก็บอยู่เป็นจุ่มงามๆอ่ะคอยว่ากันไหมพี่น้องมือนสำหรับเสาร์นี้ไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องขอบคุณถูกไลค์ถูกแชร์กลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้อยู่ดีไม่แห้งพอกันไหม อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ